ก็คือกลุ่มประชาชนกลุ่มเปราะบาง กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งได้รับเงินพิเศษโอนเข้าบัตรประชาชนในเดือนกุมภาพันธ์นี้คนละ 200 บาท สามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อของกับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และร้านค้าคนละครึ่งเฟส 4ก็ใช้สิทธิ์ได้ด้วยเช่นกัน กลุ่มเปราะบางนี้ก็คือกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะเมื่อปี 64 ซึ่งเป็นเราชนะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ได้รับวงเงินโอนเข้าบัตรประชาชน หลังจากหมดโครงการเราชนะไปแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ยังคงเติมเงินเข้าบัตรประชาชนให้อย่างต่อเนื่อง และในเดือนกุมภาพันธ์ 65 นี้ก็ได้คนละ 200 บาท กลุ่มนี้มีเยอะนะครับ มี 2 ล้านกว่าคนนะครับ และก็หลายคนจำนวนมากเนี่ยไม่ทราบว่าตัวเองได้รับสิทธิ์ เพราะฉะนั้นยังไงฝากแจ้งข่าวด้วยนะครับสำหรับท่านที่ มีญาติพี่น้องนะครับ หรือว่ามีคนในชุมชนของท่านเนี่ยที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางที่ได้รับสิทธิ์เงินโอนเข้าบัตรประชาชน ก็ลองเอาบัตรประชาชนไปตรวจสอบไปเช็คไปสแกนดูได้กับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือร้านค้าคนละครึ่งก็ตรวจสอบได้ ไปเช็คดูว่าได้รับเงินหรือเปล่า และมีเงินเหลืออยู่ในบัตรเท่าไหร่ นะครับ ถ้ามีเงินเหลืออยู่ใช้ให้หมดภายใน 28 กุมภาพันธ์นี้ จะใช้ทีเดียว 200 ครั้งเดียวหมดเลยก็ได้ หรือจะใช้ครั้งละ 10 บาท 20 บาท 50 บาทก็ได้ แต่ว่า 200 บาทเดือนกุมภาพันธ์ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าใช้ไม่หมดส่วนที่เหลือก็จะโดนตัดไปเลย และเดี๋ยวเดือนมีนาคมก็ได้วงเงินใหม่อีกคนละ 200 บาท ใช้สิทธิ์ให้คุ้มตามสิทธิ์ของเรานะครับ ยังไงไม่แน่ใจเอาบัตรประชาชนไปยื่นตรวจสอบได้กับร้านธงฟ้าหรือร้านค้าคนละครึ่ง